สวัสดีค่ะ ครูชื่อนางสาวทิพรัตน์ชีวมงคลนิมิตรนะคะ สอนวิชาการงานอาชีพ ระดับชั้นป.4 ที่โรงเรียนอนุบาลบางกรวยวัดศรีประวัติ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานนทบุรีเขต1ค่ะ วันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ นักเรียนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูก็มีภาพมาให้นักเรียนดูนะคะ ให้นักเรียนลองทายซิว่าภาพที่ครูเอามาให้นักเรียนดูเนี่ยมันเป็นภาพของอะไรนะคะ รูปแรกนะคะ ภาพแรกนักเรียนลองทายดูซิคะว่ามันคือรูปอะไร รูปอะไรคะ รูปห่อหมกนะคะ ต่อไปรูปที่2นะคะ นักเรียนลองทายสิคะรูปอะไรเอ่ย ขนมอะไรคะ ทายได้ไหม ใช่แล้วค่ะ ขนมตาลนะคะ เป็นรูปของขนมตาลนะคะ ต่อไปรูปที่3ค่ะ ขนมอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ มันคือขนมตะโก้นะคะ ขนมตะโก้ ทีนี้นักเรียนลองสังเกตดู3ภาพนะคะ ที่ครูเอามาให้นักเรียนดูในวันนี้ 3ภาพนี้มันมีอะไรที่เหมือนกันบ้างนะคะ นักเรียนลองดูนะคะ สังเกตดูว่ามีอะไรที่เหมือนกันบ้างใน3รูปนี้ 3ภาพนี้นะคะ ใช่แล้วค่ะ มันคือภาชนะที่ใส่นะคะ ภาชนะที่ใส่อาหารใส่ขนมเหล่านี้นะคะ นั่นก็คือภาชนะของมัน ภาชนะของมันก็คือ ใบตองนะคะ คือใบตอง ฉะนั้นนะคะ วันนี้เราจะมาประดิษฐ์กระทงใบตองสี่มุมกันนะคะ อยากทำกันหรือยังคะนักเรียน แต่ก่อนที่เราจะทำกันนะคะ เราต้องมารู้จักวัสดุอุปกรณ์ในการทำกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ในการทำนะคะทำกระทงสี่มุมนะคะ หนึ่งเลยก็คือใบตองนะคะ เราจะนิยมใช้เป็นใบตองกล้วยน้ำว้านะคะ เพราะว่าจะมีเนื้อสัมผัสที่นิ่มนะคะ เอาไว้ทำเป็นภาชนะนะคะในการใส่อาหารนะคะ 2คือไม้กัดนะคะ ไม้กัดอันนี้เราทำมาจาก ทางมะพร้าวนะคะ แล้วตัดให้แหลมนะคะ เพื่อที่จะได้กัดไปกับใบตองได้ง่ายขึ้นนะคะ 3 กรรไกรค่ะ กรรไกรนะคะ อันนี้กรรไกรเอาไว้ตัดใบตองนะคะ สุดท้ายอันที่4ก็คือผ้าเช็ดใบตองนะคะ หลังจากที่เราเตรียมวัสดุอุปกรณ์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปลงมือทำกันนะคะ ไปดูขั้นตอนการทำกันค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำกันนะคะ ขั้นแรกนะคะ ฉีกใบตองนะคะ ออกเป็น2ชิ้น ออกเป็น2ชิ้นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนำผ้า มาเช็ดให้สะอาดนะคะ เช็ดใบตองให้สะอาดทั้งสองด้าน ทั้งสองแผ่นเลยนะคะ เสร็จแล้วนำใบตองทั้งสองแผ่นมาประกบกันให้สลับทางกันนะคะ สลับทางกันเป็นแบบนี้สองทาง แบบนี้นะคะ สลับทางกัน ต่อไป ขั้นตอนต่อไป นำกรรไกรนะคะมา ตัด ริม ทั้ง4ด้าน ให้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ให้เท่ากันทั้ง4ด้าน เป็นสี่เหลี่ยม ให้เท่ากัน4ด้านแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว ให้นักเรียนกำหนดจุดเป็น4จุดนะคะ4จุด ตามมุมแบบนี้กะเอาก็ได้ เสร็จแล้ว นักเรียนพับมุม นะคะ เข้ามา เสร็จแล้วเอาไม้กัดที่เตรียมไว้ กัดไปที่ใบตอง แบบนี้นะคะ ทำทั้งหมด4มุมเลย เราก็จะได้ออกมาเป็นกระทงแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอากรรไกร ตัดเล็มขอบของกระทงที่มันไม่เสมอกันนะคะ ตัดเล็มให้เท่ากัน ค่อยๆเล็ม เราก็จะได้ออกมาเป็น กระทง ใบตองสี่มุมแบบนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนพอจะทำกันได้ไหมคะ ที่คุณครูสอนไปนะคะ นักเรียนสามารถเอากลับไปลองทำที่บ้านได้นะคะ ไปฝึกทำที่บ้านได้นะคะ จะได้ทำได้เพื่อช่วยเหลือผู้ปกครองนะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูประโยชน์ของการประดิษฐ์กระทงใบตองสี่มุมกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง นักเรียนทำแล้วนักเรียนสามารถนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะคะ เราลองมาดูกันเลยค่ะ 1. ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายของครอบครัว 2. ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ 3. เกิดความคิดสร้างสรรค์ 4. เกิดความภาคภูมิใจที่สามารถประดิษฐ์ของใช้ของตกแต่งได้ด้วยตนเอง 5. ช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม วันนี้นะคะครูก็หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้จากการประดิษฐ์กระทงใบตองสี่มุมนะคะ เพื่อที่จะนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ